วัดทองธรรมชาติวรวิหารอยู่เขตคลองสานกรุงเทพมหานคร สันนิษฐานว่าสร้างสมัยกรุงศรีอยุธยา และมาบูรณะในสมัยรัตนโกสินทร์รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระอุโบสถเป็นอาคารก่ออิฐถือปูน หลังคามุงกระเบื้อง ประดับช่อฟ้าใบระกาหางหงส์ หน้าบันจำหลักไม้เป็นรูปเทพพนม ลายกนกก้านขดล้อม รองรับด้วยกระจังฐานพระ ฝีมือช่างสมัยอยุธยา ซุ้มหน้าต่างประดับกระจกสี กรอบนาคสะดุ้งซ้อน ซุ้มเสมาทรงกูบมีปลียอด เสารองรับพาลัยทรงสอบ มีบันไดทางขึ้นด้านข้างทั้งสองด้าน หัวบันไดประดับพระธรรมรงค์ทองฝังพลอย มีที่นี่เพียงแห่งเดียว สันนิษฐานว่าทำขึ้นเป็นพุทธบูชา กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย